ชัดเจนนะครับ
หัวหน้าพรรคครับ หัวหน้าพรรคครับ ประกาศชัดไม่จับมือกับพลังประชารัฐไม่จับมือไม่มีดีลกับลุงป้อม ถ้ามีจับมือผมลาออกจากหัวหน้าพรรค
ถ้ามันเกิดสถานการณ์เหมือนกับที่คุณหมอเคยพูดเอาไว้ในเวทีดีเบตของพี่จอมขวัญตอนนั้นถ้าเกิดข้ามขั้ว
ครับ
คุณหมอยังคงยืนยันว่าจะรักษาคำพูดเรื่องการลาออกจากหัวหน้าพรรคหรือเปล่าครับ
ผมเนี่ยรักษาคำสัตย์แน่นอน นะครับ รักษาคำสัตย์แน่นอนเอาแค่นี้นะรักษาคำสัตย์แน่นอน
เคยพูดไว้อย่างไร
ครับ
ก็จะปฏิบัติตามนั้นนะ
แน่นอนฮะ
ถ้าจะถามว่า คุณเศรษฐาเคยพูดไปนะคะว่ารังเกียจรัฐประหารนะคะ ก็อยากให้ทุกคน ดูหน้าดิฉันไว้ ว่าก็คงไม่ได้ชอบ การรัฐประหารที่เกิดขึ้น2 ครั้ง ล่าสุด ที่ทุกคนจำความกันได้ ดิฉันก็คงไม่ได้ชอบแต่ถามว่า ดิฉันจะอยากจับไหม กับคนที่ทำรัฐประหาร ทั้ง2 ครั้งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะชัดเจนอยู่แล้วอะค่ะ
มีคำถามตลอดเวลา ว่า พรรคเพื่อไทย จะไปร่วมกับเขาหรือเปล่าพี่น้องอยากให้ร่วมหรือเปล่าครับ พอแล้วใช่ไหมครับ8 ปีที่ผ่านมา พี่น้องครับ เราพูดไปหลายหนแล้ว ว่าพรรคเพื่อไทย มีความตั้งใจ ที่จะเป็นรัฐบาลพรรคเดียวเราไม่ต้องการจะร่วมกับพรรคพลังประชารัฐหรือพรรครวมไทยสร้างชาติพี่น้อง เป็นสักขีพยานให้กับพี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะครับ ว่าพรรคเพื่อไทยไม่จับมือกับสองพรรคนี้